ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ F&B Department นะครับซึ่ง F&B Department นะครับก็จะครอบคลุมถึงแผนกจัดเลี้ยงด้วยแล้วก็แผนก Restaurant ด้วยนะครับแผนกห้องอาหารที่เป็น Outlet ย่อยต่างๆนะครับ Outlet แปลว่าแผนกย่อยๆลงมาซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของแผนกใหญ่ที่เรียกว่า F&B Division F&B Department นะครับนี่คือผัง Organization Chart ของ อาหารและเครื่องดื่มนะครับทีนี้เรามาดู เรื่องของอาจารย์รามแค่นี้พอแล้วนะครับก็ใครอยากติดตามอาจารย์รามก็ไปดูในเพจได้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราจะ ได้รับโจทย์มาบรรยายก็คือเรื่องของ ด้านการให้บริการอาหารแบบ บ้างนะครับซึ่ง บอกกันว่านะครับในเรื่องของมารยาททานอาหารตะวันตกนะครับเป็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องรู้จักแล้วก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องให้ความสำคัญนะครับ ว่า manner นะครับก็คือความเป็นมารยาทความเป็นผู้ดีนะครับทำไมฝรั่งเขาถึงเรียนคำว่า manner กันนะครับเป็น gentleman นะครับดูแล สุภาพสตรีนะครับฝรั่งเขาเป็นเรื่องของการให้เกียรติ ผู้หญิงค่อนข้างมากผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงและในยุคปัจจุบันผู้หญิงก็ต้องให้เกียรติผู้ชายนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาปลูกฝัง นักเรียนของเขาแล้วก็เรื่องของประชาชนของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สังเกตผู้ชายฝรั่งก็จะให้เกียรติผู้หญิงค่อนข้างมากนะครับ คนไทยก็ใช้ตรงนี้เข้ามาเสริมทำให้เรื่องของมารยาท ผู้ชายดูแลผู้หญิงจะเป็นสิ่งที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ผู้หญิงดีเนาะนะครับผู้ชายดูแลตลอดเลยใช่ไหมครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันในภาคของอุตสาหกรรมบริการและการโรงแรมใช่ไหมครับ เราเป็นพนักงานบริการชั้นดีเราก็ต้องดูแลทั้งผู้ชายและผู้หญิงในทุกๆเพศทุกๆวัยทุกช่วงชั้นอาชีพและอายุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพนักงานบริการก็จะไม่เลือกปฏิบัติถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่นักบริการมืออาชีพโดยเฉพาะน้องๆที่เรียนการโรงแรมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับก็ไม่แพ้การท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว นี้เรามาดูนะครับเรื่องของ ธุรกิจเกี่ยวกับ โรงแรมนะครับที่ ในส่วนของภาคเช้านะครับ อาจารย์แคทได้บรรยายไปเรื่องของโรงแรม บ้างนู่นนี่นั่นสิ่งที่อาจารย์แคทพูดมาก็คือเรื่องของทรัพยากร ธุรกิจ โรงแรมนะครับทั้งทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งนะครับซัพพลายเออร์ที่ส่งของเข้ามานะครับบริษัททัวร์ที่ป้อนลูกค้าให้เข้ามานะครับ เรื่องของอะไรครับ Online Travel Agent ที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เรื่องของภายในก็คือเรื่องของอะไรครับ ตัวโครงสร้างของโรงแรมนะครับเรื่องของอะไรครับ outlet ต่างๆนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มาเข้าใช้บริการในโรงแรมนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น loop การทำงานคือเรื่องของว่าเรื่องของเที่ยวก็คือนักท่องเที่ยวนะครับก็คือคนที่เข้ามาใช้บริการในโรงแรมนั่นแหละนะครับก็คือบางทีเราก็ใช้คำว่าลูกค้าใช่ไหมครับเราไม่ค่อยใช้คำว่าอะไรนะครับ นั่นมันเป็นของเครื่องบินถูกไหมครับเราไม่ค่อยถ้าเป็นของธุรกิจบริหาร ผู้บริโภค เราใช้คำว่าเป็นลูกค้า ผู้รับบริการของเราคือผู้ให้บริการนะครับในฝรั่งเขาใช้คำว่าอะไรครับ waiter waitress ใช่ไหมครับพนักงานเสิร์ฟผู้ชายพนักงานเสิร์ฟผู้หญิงนะครับในธุรกิจสายการบินนะครับเขาก็ไม่ค่อยใช้คำว่า air steward กันแล้วเขาใช้คำว่าอะไรครับ flight attendant ใช่ไหมครับเขาใช้คำว่าเขาเป็นกลางๆคนนี้เขาไม่ค่อยได้แยกระหว่างผู้หญิงผู้ชายและในยุคปัจจุบันถูกไหมครับใช้คำนี้นะครับจะได้ยินคำว่าลูกเรือไหมครับเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งแยกผู้หญิงผู้ชายบริการเนี่ยในยุคใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแบ่งแยกกันเลยนะครับเขาก็คือจะเป็นลูกเรือที่บริการนะครับอย่างโรงแรมเนี่ยก็เป็น F&B service แปลว่าทั้งได้ทั้งผู้ชาย และผู้หญิงนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะครับทีนี้ในยุคปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบันเรามีในเรื่องของ การโควิด -19 เข้ามานะครับเรื่องของโรงแรมนะครับจะเราไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ New Normal นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในธุรกิจบริการ ครับปี 62 63 64 เกิดอะไรขึ้นครับ 19 อุตสาหกรรมภาคท่องเที่ยวภาคโรงแรมนะครับ ซบเซาอย่างมากเลยถูกไหมครับเริ่มมาดีขึ้นเมื่อทำไมครับปลายปี 64 ต้นปี 65 เริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับ รัฐบาลก็ประกาศให้ทำไมครับเปิดประเทศได้แล้วนะครับแล้วก็โรคระบาดตรงนี้ก็กลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นในอนาคตใครฉีดวัคซีนเข็ม 4 เข็ม 5 ก็ทำไมครับมีภูมิคุ้มกันนะครับง่ายๆก็คือเราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะไม่ถึงกับเสียชีวิตถูกไหมครับมีความอ่อนแอบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีการป้องกันแบบ social distancing ในเบื้องต้นก็คือเรื่องของการสวมแมสนะครับเรื่องของการเว้นระยะห่างเมตร เมตร 50วันนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่นะเพราะว่าเราห่างกันถูกไหมครับ ห่างกันโอเคไหมครับห่างกันนะครับแต่ว่าในโรงแรมเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นนะรัฐบาลจึงออกกฎหมายนะครับในเรื่องของการใช้มาตรการ ทำไมครับ ควบคุมสร้างความมั่นใจให้กับ นักท่องเที่ยวให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการโรงแรมเรียกว่ามาตรฐาน SHA ก็ได้ยินไหมครับมาตรฐานชานะครับทำให้ทำไมครับโรงแรมต่างๆต้องขอรับการประเมินเพื่อทำไมครับ ขอป้าย SHA มาตรฐานชาขึ้นมานะครับที่รัฐบาลจะช่วยผู้ประกอบการในธุรกิจโรงแรมใช่ไหมครับลูกค้าก็มั่นใจมีป้ายโลโก้ที่แล้วก็จะไหมครับมั่นใจเข้ามามีการตรวจอุณหภูมิมีการ เช็คใช่ไหมครับ ความพร้อมของร่างกายว่าไม่สบายหรือเปล่าเป็นไข้ไหมนะครับฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ไหมครับห้องพักก็มีการลมควันใช่ไหมครับลมที่ลมควันนะเขาเรียกลมของน้ำยาใช่ไหมครับอบฆ่าเชื้อนะครับอบจริงๆนะครับมีการอบฆ่าเชื้อจริงๆนะครับอบฆ่าเชื้อก่อนที่ลูกค้าจะเข้าไปในโรงแรมจริงๆนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ นี่คือสิ่งที่โรงแรมก็ต้องพึงปฏิบัติรวมไปถึงเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับพนักงานเสิร์ฟก็ทำไมครับใส่ถุงมือใช่ไหมครับใส่แมสนะครับยืนรับออเดอร์แบบมีระยะห่างครับไม่เข้าไปใกล้ๆนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ในยุคใหม่ที่เรียกว่า New Normal จะต้องเกิดขึ้นนะครับตัวลูกค้าเองก็ทำไมครับก็ต้อง เว้นระยะห่างกับ พนักงานด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาแต่เราอยาก ก็มาใช้บริการที่โรงแรมเขาใช่ไหมครับเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะครับเรื่องของการ รับออเดอร์เมนูอาหารใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเปิดเมนูแล้วก็ใช้อะไรครับใช้ เขาเรียกอะไรครับดิจิตอลเมนู QR code เมนูเคยได้ยินไหมครับ หลายๆที่ใช่ไหมครับสแกน QR code เมนูขึ้นมาในไลน์ปุ๊บเลยแล้วก็กดเลือกนี้เป็นต้นใช่ไหมครับเพื่ออะไรครับลดการสัมผัสกับเมนูสกปรกไหมฮะสกปรกนะครับยื่นให้ใครจับก็ไม่รู้ใช่ไหมครับนั่นเป็นสิ่งที่ภัตตาคารก็ต้องปรับเปลี่ยน ใช่ไหมครับหรือบางทีพนักงานเสิร์ฟก็ทำไมครับแนะนำที่เป็นตัว signature ให้กับ ลูกค้าได้เลยอันนี้คือ signature อันนี้คือที่เห็นอยู่หน้าประตูใช่ไหมครับอันนี้ก็ช่วยให้ลูกค้าสร้างความมั่นใจแล้วก็ทำไมครับสั่งอาหารได้นะครับอย่างรวดเร็วด้วย รวดเร็วไหมฮะเป็น ดิจิตอลเมนูรวดเร็วไหมครับรวดเร็วนะครับสีสวยกว่าปริ้นออกมาอีกใช่ไหมครับโรงแรมลดต้นทุนไหมครับ ลดต้นทุนใช่ไหมครับจะต้องไปผลิตเมนูใช่ไหมครับเห็นไหมดีไหมปรับเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้อยากเปลี่ยนเมนูใหม่ก็ทำไมครับทำกราฟิกใหม่เข้ามาแล้วก็สแกน QR code เข้าไปใหม่ นั่นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุค New Normal ปี 2565 เป็นต้นไปแบบนี้เลย โรงแรมก็โอเคนะครับชอบนะครับเพราะนั้น ในเรื่องของงานจัดเลี้ยงก็เช่นเดียวกัน นี้มีงานจัดเลี้ยงในโรงแรมนะครับการเว้นระยะห่างสำคัญไหมครับสำคัญใช่ไหมครับ เรื่องของการบรรยายนะครับการเป็นวิทยากรนะทำไมจัดเป็นตัวโค้งเหมือนเป็น U shape นะครับเพื่ออะไรครับเว้นระยะห่างด้วย เราก็สามารถที่จะปฏิสัมพันธ์ ที่เข้ามาใช้บริการได้นะครับ สไลด์ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวสไลด์อาจารย์รามจะ ส่งให้อาจารย์ขวัญนะครับ ทดสอบ ในอนาคตนะครับมีอยู่60 สไลด์นะครับ60 สไลด์ใครจดก็จดไปนะครับอาจารย์รามเป็นสไตล์บางทีอาจารย์รามบรรยายเนี่ยนะครับ สไลด์หนึ่งอาจจะไม่ตรงนะครับเพื่อให้พวกเราได้จดหรือว่าเป็นประสบการณ์จากอาจารย์รามนะครับ เข้ามาโดยตรงวันนี้มีไลฟ์สดแล้วก็อัดวิดีโอไว้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับกลับเข้าไปดูได้นะครับเผื่อพวกเราอยากจะทบทวนความรู้ตรงนี้ในเรื่องของ F&B Management อ๋อโอเค ขอบคุณมากนะครับก็เพจนะครับก็จะมี เอาเพจของมหาลัยก่อนนะครับ คณะศิลปศาสตร์ RUS นะครับเพจนะครับ การโรงแรมของหันตรานะครับแล้วก็เพจของอาจารย์รามอุตสาหกรรมบริการกับอาจารย์รามณรงค์นะครับเพจอุตสาหกรรมบริการกับอาจารย์รามณรงค์ก็จะเป็นเพจที่ไลฟ์ให้ความรู้เกี่ยวกับ F&B Management ทั้งหมดอุตสาหกรรมนะครับโดยไปถึงมีช่อง YouTube Channel นะครับชื่อช่อง YouTube อุตสาหกรรมบริการกับอาจารย์รามณรงค์นะครับก็จะมีไลฟ์วิดีโอสอน F&B Management การจัดการภัตตาคารการจัดการงานแม่บ้านการจัดการจัดเลี้ยงนะครับอยู่ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้อาจารย์รามอัดวิดีโอไว้หมดแล้วนะครับเพื่อทบทวนใครอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูนะครับแล้วก็เปิดกว้างให้นะครับแล้วก็ในอนาคตอาจารย์รามก็จะอัดวิดีโอนะครับที่เป็นให้ความรู้ใน สังกัดของ วทรสุวรรณภูมินี่แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาดูเป็นโมดูลต่างๆได้เพื่อทบทวนความรู้ โอเคนะครับมาดูเรื่องของงานจัดเลี้ยงของเรานะครับเราจะไปไวๆหน่อยนะครับเพื่อให้ทันเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆเนาะแล้วลงไป งานจัดเลี้ยงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยอยู่ในห้องประชุมแบบนี้นะครับ ก็เป็นงานเลี้ยงนะครับงานจัดเลี้ยงหรือว่า catering ก็ได้นะครับซึ่งงานเลี้ยงนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด3แบบ นะครับคือจัดตามเวลา คือจัดตามชนิดของงาน ก็คือจัดตาม ชนิดของอาหาร ใช่ไหมครับ type of time type of party type of food type of time คืออะไรครับ อาหารเช้าจัดตามแบบอาหารเช้าแล้วก็เป็น breakfast เคยได้ยินไหมครับ breakfast breakfast break กับ fast มารวมกันแปลว่า breakfast นะครับแปลว่าอะไรครับอะไรก็ตามที่อาหารเช้าเรากินแบบด่วนๆกินแบบเร็วๆเป็นขนมปังแบบด่วนๆเร็วๆฝรั่งเลยมารวมกันเป็น breakfast นะครับโอเคไหมจำง่ายๆนะครับอาหารเช้าซึ่งอาหารเช้าก็จะมีความลุ่มลึกไปอีกนะครับเป็นแบบ American breakfast Continental breakfast แล้วก็เป็น Asian breakfast มี3แบบอยู่นะไม่มีในสไลด์นะครับ ใครอยากจดก็จดนะครับ American breakfast คือเป็นแบบนะครับแบบมีเนื้อสัตว์นะครับมีไส้กรอกมีแฮม มี เป็นเนื้อสัตว์โอเคไหม มีแฮม ไข่ดาวเก่งมากนะครับถ้าเป็นแบบ Continental breakfast จะเป็นลักษณะของเป็นชีสใช่ไหมครับจะเป็นแบบที่ไม่ค่อยมี เนื้อสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแบบ Asian breakfast อันนี้สนุกเพราะว่า Asian breakfast จะเป็นสิ่งที่ทำไมครับ คนเอเชียก็จะคุ้นเคยใช่ไหมครับและพอเอามารวมกันบางทีเขาก็เรียกว่าเป็น American Breakfast หรือ International Breakfast ซึ่งโรงแรมระดับ4ดาว5ดาวจะใช้คำว่า International Breakfast เพราะว่าทำไมครับรวมหมดเลยนะครับไม่ต้องมาแยกว่า เป็น American Breakfast เป็น Continental Breakfast Asian Breakfast เขาจะใช้คำว่า International แปลว่าทำไมครับ โรงแรม 4-5 ดาวสามารถเอาขนมครกเอาไปวางเป็นอาหารเช้าได้ไหมครับ ได้หมูปิ้งข้าวเหนียวได้ไหมครับได้เห็นไหมฮะ American Breakfast เป็นแบบนี้นะครับก็เลยไอ้โทษทีInternational Breakfast เป็นแบบนี้เพราะนั้นถ้าใครที่ทานอาหารเช้านอนโรงแรมตื่นเช้ามา include รวม ห้องพักนะครับห้องพักไปแล้วก็จะมีการทานอาหารเช้าเกิดขึ้นอาหารเช้าก็จะเปิด ตั้งแต่6 โมงจนถึง 10 โมงเช้าเก่งมากหลังจาก 10 โมงเช้าไปแล้วนะครับจนถึง 11 โมงครึ่งมีอีกหนึ่งมื้ออาหารที่เรียกว่าเป็น brunch meal ไม่มีในสไลด์นะครับอีกแล้วครับท่านนะครับ เขาเรียก brunch meal คืออาหารของคนตื่นสายครับนักศึกษาครับใครตื่นสายหลัง 10 โมงเช้านะห้องอาหารเช้าปิดแล้วเสียใจเครียดมากทานอาหารเช้าไม่ทันนะครับต้องเสียตังค์ ไปจ่ายเงินเข้าไปทานอาหารในห้องเล็กๆอีกหนึ่งห้องเรียกว่าเป็นห้อง brunch meal ซึ่งหน้าตามันก็คือเหมือนอาหารเช้าเลยครับนักศึกษาครับแต่ทำไมครับคุณไม่มีสิทธิ์กินแล้วแต่ว่าคุณถ้าเป็น brunch meal ส่วนใหญ่จะเสียเงิน ทีนี้จะได้ทานรวมกับค่าห้องไปนะครับแต่เราตื่นสายอ่ะเราต้องเสียเงินให้กับโรงแรมเรียกว่าเป็น brunch meal เกิดขึ้นมาทันที อาจจะเป็นมินิเบอร์เกอร์เป็นมินิแซนด์วิชเป็น club sandwich เนาะเป็น grilled ham cheese sandwich เล็กๆใช่ไหมครับแล้วก็มีกาแฟมีน้ำส้มนะครับทานเล็กๆนะครับก่อนที่จะเป็นมื้อใหญ่เรียกว่าเป็นมื้ออาหารกลางวันเรียกว่าเป็น lunch โอเคไหมเป็น lunch 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ครึ่ง บางคนบอกบ่าย 1ได้ไหมได้บ่าย 2ได้ไหมได้แล้วแต่โรงแรมก็จะปิด นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าตอนตารามอยู่โรงแรมเนี่ยนะครับตอนมื้อ lunch เนี่ยจะเป็น international buffet จะปิดบ่าย 2เพราะเราต้องการให้ คนที่เข้ามาทานตอนบ่ายได้ทานด้วย หลังจากปิดบ่าย 2ปุ๊บเนี่ยพนักงานสวิตต้อง turn เป็นมื้อดินเนอร์เพื่อให้เปิดทัน6 โมง มีเวลา turn ไม่กี่ชั่วโมงเองใช่ไหมครับเพราะนั้นมื้อดินเนอร์ก็จะ6 โมงเย็นที่เป็น international buffet และเป็น à la carte menu ด้วย à la carte menu คืออะไรครับก็คืออาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งที่เสิร์ฟเป็นจานๆโอเคไหมครับ à la carte menu มีเมนูแล้วก็สั่งเป็นจานๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นมื้อดินเนอร์ก็6 โมงถึงกี่โมงครับบุฟเฟ่มื้อดินเนอร์จะปิด4 ทุ่ม ปิด4 ทุ่มหลังจาก4 ทุ่มไปแล้วทำยังไงล่ะครับมีอาหารตามสั่งให้ทานปกติก็ลูกค้าสามารถสั่งได้จนถึงเที่ยงคืน นะครับ แต่มีอยู่อันหนึ่งครับที่เป็นบริการอาหารตลอด 24 ชั่วโมงของโรงแรมเรียกว่าอะไรครับ เซเว่นวาสั้นหนึ่ง ว่าแม่นว่าใช่นะอาจารย์เป็นคนอีสานนะครับมีอยู่หนึ่งบริการของโรงแรมครับที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับคล้ายๆเซเว่นนะสั่งอะไรก็ได้หิวเมื่อไหร่ก็โทรมา คืออะไรครับ คืออะไรครับ เก่งมากเนี่ยอาจารย์ขวัญจดคะแนนไปแล้วก๊อกก๊อกก๊อก room service sir ก๊อกก๊อกก๊อก room service sir สมัยก่อนอาจารย์รามทำงานโรงแรมนะครับอาจารย์รามแบบจองเลยจองอยู่ room service ครับเพราะว่าอะไรครับเงินเดือน 9,700 แต่ว่ากลับบ้านทุกวันมีแบงค์ร้อยเป็นฟ่อนกลับบ้านเลยเพราะว่าจอง room service นะครับเป็นธรรมเนียมนะครับทุกครั้งที่ไปเสิร์ฟอาหารบนห้องพักก๊อกก๊อกก๊อก room service sir ต้องได้ทิปออกมาทิปเขาเรียกทิปนะครับเพราะนั้นฝรั่งเขาจะให้นะครับแบงค์ยี่แบงค์เขียวมั่งแบงค์ฟ้ามั่งนะครับแบงค์แดงมีบ้างนะครับแบงค์ม่วงไม่มี มี sorry mister ผิดนะครับผิดให้ผิดนะครับพอดีถ้าเป็นเหรียญเนี่ยเขาให้หมดเลยนะครับเหรียญเนี่ยจะเป็น room service กับแม่บ้านจะได้ เยอะมากนะครับบางทีเขามาทำห้องนะครับเขาก็จะเอาเหรียญเนี่ยนะครับเอาไว้ที่เตียง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ซื้อที่ผีนะฮะ <laughs> เขาให้แม่บ้านนะที่มาดูแลห้องดูแลห้องนะครับบางทีเขาก็ไม่เอากลับนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของ F&B นะครับแต่เราจะไม่พยายามโม้มากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่เสร็จนะครับโอเคนะครับจัดตามปาร์ตี้ก็คือทำไมครับโรงแรมสามารถ เวลาเซลล์ ขายงานเนี่ยก็จะจัดตาม ประเภทของงานจัดตามปาร์ตี้เช่นงานแต่งงานงานประชุมสัมมนา งานแต่งงานบวช ได้ไหม โรงแรมมีโบสถ์ไหมฮะ ก็ไม่ได้นะ <laughs> ไม่มีโบสถ์ แต่ว่าที่ฮอตฮิตแล้วก็ทำเงินให้กับโรงแรมมากที่สุดในบรรดาชนิดของงาน ทั้งหมดทั้งมวลในโรงแรม ที่รับงานนี้มาแล้วปั๊บโรงแรม รวยทันทีเลยคือ งานอะไรครับงานแต่งงานเก่งมากครับงานแต่งงานโรงแรมรามาการ์เด้นนะครับจัดงานแต่งงานที่7 วันเลยนะครับ เปิดตัวเจ้าสาวเปิดตัวเจ้าบ่าวต้องเป็นงานของคนอินเดียด้วยนะครับ ต้องเขาจะเล่าเรื่องราวตั้งแต่ทำไมครับขี่ เจอกันยังไงนะครับอ๋อเราขี่ช้างมา เขาก็ไปหาช้างมานะครับเจ้าสาวก็ต้องเดินอยู่บนกีบกุหลาบก็ต้องเด็กสวีทก็ต้องไปโรยกุหลาบมานะครับก่อนแต่งงาน เจอกันยังไงนะครับมีพิธีรับขวัญผู้ชายพิธีรับขวัญผู้หญิงพิธีมากเยอะมากครับแล้วก็มี after party อีกก็ได้นะครับ after party แต่งเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับก็ต้องมี after เลี้ยงเพื่อนเลี้ยง ญาติพี่น้องอะไรเยอะมากครับพิธีงานนี้รวยมากครับแต่ถ้าเป็นโรงแรมทั่วไปถ้าผู้ชายผู้หญิงแต่งงานคนไทยอ่ะนะก็ประมาณ บางโรงแรมอยู่ที่โต๊ะจีนถ้าเกิดว่าโต๊ะมันราคา 3-4 พันก็บางคนเป็นล้าน เป็นล้านบาทเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับโอเค อาหารรอบดึกเรียกว่า supper นะครับเคยทานไหมครับอาหารที่อยู่บนเตียงนะครับโอ้โหเที่ยงคืนหิวมาม่าได้ไหม เรียกว่าอาหารรอบดึกได้อยู่ เรียกว่าอาหารรอบดึกได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวนะ ไปไม่ไป โอเคนะครับหลุดเฟรมไปเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของที่เราทานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเรียกว่า การทาน อะไรนี้บอกว่า ก็ที งานปาร์ตี้นะครับก็จะมีแบบยืนรับประทานกับนั่งรับประทาน ยืนรับประทานกับจำง่ายๆครับยืนรับประทานกับนั่งรับประทานนะครับยืนรับประทานนะครับมีอยู่ตัวเดียวเรียกว่าเป็น cocktail reception นิสาอย่าพูดคำว่าค็อกเทลเฉยๆนะครับนิสาพูดคำว่าค็อกเทลเฉยๆมันคืออะไรครับ มันคือเครื่องดื่ม จะพูดคำว่า cocktail reception จำไว้นะลูก ไปงานค็อกเทลอ่ะ มันคืออะไรครับมันคือเครื่องดื่ม ต้องบอกว่า cocktail reception นี่คืองานเลี้ยงแบบยืนรับประทานผมจะเล่าให้ฟังครับงานเลี้ยงแบบนั่งรับประทานคืออะไรครับงานเลี้ยงแบบนั่งรับประทานอันแรกคือบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ ไม่บุ๊บบุ๊บนะบุ๊บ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 ว่าแม่นบุ๊บนะบุฟเฟ่ ออกเสียงบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่บุฟเฟ่อย่างมากฝรั่งงงนะฮะโอเคฮะต่อไปครับแบบ Western set นะครับก็คือทานอาหารตะวันตกมีนั่งรับประทานบุฟเฟ่เรานั่งรับประทานนะครับไม่มีใครยืนรับประทานนะ ไม่มีนะครับแล้วก็ ตัวของ Western set นั่นแหละครับก็จะเป็นลักษณะของงานเลี้ยงที่เป็นทางการ เขาก็สอบบอกว่างานเลี้ยงแบบเป็นทางการคืองานเลี้ยงที่ต้องจัดอาหารประเภทไหนคำตอบคือ Western set Western menu เพราะมีพิธีการมีการเสิร์ฟอาหารเป็นคอร์ด เป็นจานทานอิ่มแล้วถอนออก แล้วถอนออก นี่คืองานเลี้ยงแบบเป็นพิธีการ กึ่งทางการคือเป็นแบบ บุฟเฟ่ และ cocktail reception เพราะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากแล้วก็ไม่ได้เป็นทางการ cocktail reception คืองานเลี้ยงแบบยืนรับประทานยืนกินไม่ได้อาจารย์ แม่อนุสรณ์ไม่ดีการยืนรับประทานเนี่ย มันเสียเป็นผิดมารยาทมากเลยไม่ได้มันดูไม่ดีมันยืนรับประทานอย่างว่า ฝรั่งบอกไม่เป็นไรครับการยืนรับประทานและคุยกันนะครับมีคำศัพท์คำหนึ่งใช้คำว่าเป็น food call เคยได้ยินไหมครับ ได้ยินคำนี้แหละ food call กับ beer call beer call จะมาก่อน food call beer call คืออะไรครับ ถือเบียร์หนึ่ง ขวดแล้วก็เฮ้ยว่าไงเพื่อนชนแก้วกันเป็นยังไงบ้าง What do you do? How do you do? อย่างนี้คือฝรั่งบอกไม่เป็นไรครับเรียกว่าเป็น beer call ยืนคุยกัน เหมือน cocktail reception เรียกเป็น food call ยืนคุยกันใช่ไหมครับเป็นแบบไม่เป็นทางเป็นกึ่งทางการ แต่ถามพิธีการมีไหมอาจจะมีพิธีการเช่นงานแต่งบางงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกว่าทำไมครับ ขอเป็นงานเลี้ยงแบบทุกคนได้ยืนรับประทานแล้วก็เป็นแบบค็อกเทลเฮฮาปาร์ตี้การเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็อยู่บนเวทีแบบนี้เรียกว่าเป็นงานเลี้ยงแบบกึ่งทางการได้แต่มีพิธีการไหมครับมีนะครับแต่ถ้านั่งรับประทานแบบเป็นพิธีการส่วนใหญ่เป็นงานเลี้ยงที่ใช้แบบโต๊ะ จีน เพราะฉะนั้น Type of food ก็จะมีงานเลี้ยงแบบเป็นโต๊ะจีนเข้ามาเกี่ยวข้องกับโต๊ะไทยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำไมครับ แบบผสมผสาน ส่วนใหญ่แบบผสมผสานก็จะเป็นอาหารไทย เช่น เซตเมนูของจัดเลี้ยงเนี่ยมันมีอยู่7เมนูอาจจะมี ขอเป็ดปักกิ่งมาเสริมได้ไหมพอมาเสริมปั๊บคราวนี้มันไม่ใช่เป็นโต๊ะไทยแล้วเป็นโต๊ะผสม ราคาจะแพงกว่าโต๊ะปกตินะจะบอก นะครับ แพงมากส่วนโต๊ะจีนก็แพงอยู่แล้วใช่ไหมครับส่วนโต๊ะผสมนี่ก็แพงหนักกว่าอีกแล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ก็แพงบุฟเฟ่ก็จะหัวละ500นะครับหัวละ700ถ้าเป็นค็อกเทลจะแพงกว่าหัวละ800 900กันเลยทีเดียว รู้ไหมครับว่าทำไมค็อกเทลถึงแพงกว่าบุฟเฟ่ เพราะว่า cocktail reception นะครับการจัดอาหารจะมีความพิถีพิถันมากกว่า จะมีความที่เป็น ปราณีตเพราะเป็นการใช้เขาเรียกว่าเป็น manual มือเช่น กุ้งแช่น้ำปลา เขาก็จะใส่ในถ้วยนี้ แล้วก็มีกุ้งวาง2ตัว เขาก็จะเอาน้ำยำราดลงไปเสร็จแล้วครับกุ้งแช่น้ำปลา อาจารย์แบบนี้จริงเหรอจริงครับแล้วดูดีไหมฮะดูดีมันเลยแพงครับผม แต่เป็นบุฟเฟ่ต์เป็นไงครับตักใส่ hot dish ใช่ไหมครับแล้วก็ตักรับประทาน หมดแล้วก็เติมหมดแล้วก็เติมเพราะฉะนั้นความพิถีพิถันของ cocktail reception จึงเยอะกว่าราคามันเลยแพงเวลาเซลล์โรงแรมไปขายเนี่ยมันเลยแพง นะครับ บุฟเฟ่นะครับสิ่งที่นักศึกษาอาจารย์รามให้สังเกตนะครับ คนที่อยู่ในไลฟ์อาจจะไม่เห็นนะครับเวลาไปทานบุฟเฟ่ เดินเข้าไปในโรงแรม ให้นักศึกษาสังเกตว่าตรงไหนที่มีจานอยู่ สูงสูงเหมือนในสไลด์เรียกว่าหัวบุฟเฟ่ นักศึกษาจะเจอจาน flip plate หน้าตาแบบนี้ นะครับ หน้าตาใหญ่ๆแบบนี้ก็เจออุปกรณ์ที่เป็นช้อนซุปอะไรต่างๆอยู่ด้านหน้านะครับ โรงแรมระดับอินเตอร์ส่วนใหญ่อุปกรณ์ช้อนส้อมที่เป็น งานเป็นบุฟเฟ่เนี่ยก็จะไว้ที่โต๊ะทานอาหาร นะครับมีมีดสเต็กมีส้อมอะไรไว้ให้เราเดินตัวเปล่าไปเดินหาจานใบใหญ่ เพราะบุฟเฟ่คืองานเลี้ยงแบบบริการตัวเอง เรียกหัวบุฟเฟ่บางโรงแรมจานหนูหาจานไม่เจอ จานมันอยู่ข้างใต้ครับ ถ้าลงไปดูข้างล่างมันจะเจอลายบุฟเฟ่แบบใหม่ที่จานอยู่ข้างล่าง ท้ายบุฟเฟ่คือ ลายอาหารที่วางแล้วเจอเป็นผลไม้ เจอเป็นขนมหวานเรียกท้ายบุฟเฟ่ เพราะฉะนั้นถ้าหัวบุฟเฟ่ท้ายบุฟเฟ่ต่างกันตรงไหนครับต่างกันตรงไหนมีจานตรงนั้นเป็นหัวบุฟเฟ่ตรงไหนเจอข้าวผัดตรงไหนเจอซุปเจอ main course นั่นเป็นหัวบุฟเฟ่ถ้าท้ายบุฟเฟ่จะเจอผลไม้ของหวานเก่งมากนะครับเป็นลักษณะแบบนี้หลักการสังเกตโรงแรมแต่ละโรงแรมผลิต สร้างลายบุฟเฟ่ไม่เหมือนกันตามโรงแรมผลิตแล้วมีจานอยู่ข้างใต้แล้วก็มี warmer อุ่นอาหารอยู่ใต้ มีไฟส่อง บางโรงแรมไม่มีเป็นแท่งโต๊ะขึ้นมาเพราะนั้นจานก็จะอยู่ด้านบนเวลานักศึกษาไปสัมมนาโรงแรมที่เป็นสไตล์รีสอร์ทนักศึกษาจะไม่เจอจานที่อยู่ข้างล่าง จานก็จะอยู่ข้างบนเพราะว่าเกิดจากการ set up เรียกว่าเป็นงาน outside catering พนักงานจัดเลี้ยงจัดลายบุฟเฟ่ขึ้นมาเองเพราะนั้นจานก็จะอยู่ข้างบน อาจารย์เคยทำงานรีสอร์ทมาหลายปีนะครับรีสอร์ทอยู่ในป่าเลยนะครับ มันมากครับที่เพชรบุรีนะครับทำงานไปด้วยก็ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวอวอไปด้วยนะครับ ห้อง101เรียบร้อยห้อง102จะไม่นอน4 ทุ่มนะฮะ ห้อง103ฝรั่งกำลังอ่านหนังสืออยู่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับเราเหมือนรปภเลยใช่ไหมแต่เป็นผู้จัดการโรงแรมนะที่ดู นะครับเรียกว่าเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นถ้าบ้านเป็นหลังๆเรียกว่าเป็นวิลล่า นะครับสนุกมากครับ สนุกมากนะครับ เดี๋ยวหลังจะมาโม้ให้ฟังนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับโอเคเมื่อสักครู่เราทานเบรกไปงานประชุมสัมมนาต้องมีเบรกเรียกว่าเป็น coffee break นะครับ coffee break นะครับส่วนใหญ่ coffee break ก็จะเบรก2รอบนะครับเบรกตอน10 โมง 10 โมงครึ่งเบรกประมาณ15 นาทีนะครับแล้วก็ทำไมครับมื้อบ่ายก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 3ครึ่งไม่เกินนี้นะครับ coffee break นะครับในโรงแรมก็มีราคาไม่เท่ากัน50 บาทบ้าง100 บาทบ้าง200 บาทก็มีโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลอย่างเงี้ย นะครับ150 บาท200 บาทเขาแพงอะไรครับ เขาแพงอะไรครับ แพงอาหารครับเก่งมากที่ใครพูดนะครับ เราอาจจะมีถ้าหัวละ50 บาทอาจจะมีแค่ชาร้อนกับ กาแฟร้อนโอวัลตินนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าหัวละ150มีอะไรครับ มีกาแฟเย็น มี ชานมปั่นมีแบบ มีถุงทองใช่ไหมครับมีฮอทดอกทอดมีมินิแซนด์วิชโอ้โหแบบอิ่มได้เลยอ่ะนะครับนี่คือสไตล์ของโรงแรมระดับ5 ดาวที่มีความหรูหรามีขนมไทยมีปั้นขิบใช่ไหม